เป้าเอาหลับตาทำไม ห้าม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  สะดุ้ง challenge คลิปนี้ไม่มีผีนะครับ อย่าเข้าใจผิดเป็นการสะดุ้งแบบว่า ปุ้ง นั่นก็คือห้ามสะดุ้งนั่นเอง แต่ว่าการสะดุ้งนี้จะไม่มีผีครับ จะไม่มีผีหลอกปุ้งให้ jump scare ไม่มีแบบจะเป็นการแบบว่าเตะบอลใส่หน้าบุ้มแล้วห้ามหลับตาอะไรเงี้ย ฟังไม่ทันก็ย้อนไปดูไหม ดูกันเลย Try not to flinch challenge ไม่รู้ว่านี่มันแค่อันแรกเอง เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ไม่เกี่ยว เมื่อกี้ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวมา ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาจัดอะบอกเลยธรรมดา ธรรมดา รถชน เรียบร้อย เข้าหน้า เรียบร้อย ระวังนะครับ มันจะเข้ากล้องแล้วครับ ลูกบอล ไม่ได้สะดุ้งไม่เลย ไม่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  ชนเข้ากล้องได้ชนแล้ว ปัง
I am. I write with my left hand.
อย่างนิ่ง ธรรมดา ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย เรียบร้อย คนถ่าย อ้าว จมน้ำเลย อันเนี้ย เรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปรวมคนถ่ายซวยนะครับ น่าจะเปลี่ยนชื่อคลิปนะ อุ้ย อ้าว เต่า อุ้ย โดดเข้าหน้าไปแล้ว เย้ เอ้า ไม่โดนครับ
Right here.
อุ้ย ถ้าดูครั้งแรกอ่ะ มันจะอาจจะตกใจก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เริ่มชินละ ปรับตัวต้องปรับตัว แมงมุม แมงมุม อู้ โอ้ยงู
Oh my goodness, don't have him.
โอ้โห คนถ่ายซวย อะไรครับ อุ้ย เข้ากล้องเลย มา เอา เพื่ออะไรวะนะ ตัดไม้ เอา เอานึกว่าจะอะไรพุ่งมา
Inaugural flight.
อะไรเกี่ยวกับ flags ฟีอุ้ย คนถ่ายนี่สวยครับ ว้าเอ้า โอ้ย แม่นจริงๆ เอา
Okay, let's see.
กล่อง นาน ฟัด ขอแบบสะดุ้งกว่านี้ได้ไหม
And that's an out. And another out.
อุ้ย แรง แรง นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ย เอล อา ตัวอะไรวะ โอ้โห เสียวเกิน โอ้โห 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 มันไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้น โอ้โห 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 โอ้ยขนลุก น่านไงว่าแล้วโดดไปแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ย กลายเป็นคลิป free running โชย <laughs> กลายเป็นคลิป free running โชย ผีไปเนี่ย อย่านะ อย่าให้มีผีนะ ไม่เอานะ อุ้ยตัวเหี้ยนะ อุ้ยกูว่าแล้ว เมื่อกี้อุตส่าห์ว่าแบบเตรียมตัวนะ เตรียมตัวว่าจะเจอแล้วนะ แต่กูก็ยังสะดุ้งได้ไง ตั้งใจดู มา
It did? Oh.
โอ้
Fireplace is off and it's on. Like, I don't understand.
Business is important. Children are counting on this merger.
I don't know who she is.
อะไร อุ้ย
Oh my god!
ยังไม่สะดุ้งครับ ยังไม่สะดุ้ง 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 ทำไมมันสั่นอย่างวะ
Holy shit.
Oh my god.
Look how much that is. That's 400
ไฟลุกผมว่านะ จุดไฟ
Okay.
Oh my god, so heavy.
Be very careful.
นานโอ้ย ไม่ได้จุดไฟนี่ว่าแต่มันระเบิดเฉยเลยอ้อยยังไม่ถือว่าสะดุ้งครับ แมว
With Shark's DuoClean, I don't just clean,
ขยับมา
deep clean carpets and
เทียนิด
So I got this.
นั่น
Yep, this too. Even long hair and pet hair are no problem.
เฮ้ย ผีไปแล้ว
But the one thing I won't have to clean is this.
เฮ้ย
Because the Shark self-cleaning brush
เฮ้ย
removes the hair wrap while I clean.
แง้ม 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 แง้มเรียบร้อย อะ อะ อันนี้ อันน่ะ เอา โดนหลอกแล้วแมว
Milo. Milo.
ไม่หรอ
Milo. Oh, <laughs> ow.
อุ้ย จากไหนวะเนี่ย แมวจากไหน อุ้ย กล้องพังวะเนี่ยมีแต่คลิปกล้องพัง นี่ครับโชว์สเต็ปการเล่นบาสเกตบอล อุ้ย อย่ามีผีนะ เชีย ไม่เอาไม่ดูต่อโอเคครับ ถอดก่อน ร้อนเหลือเกินประเทศไทยก็ว่าคลิปนี้เป็นที่ดีแล้วกันนะครับสำหรับห้ามสะดุ้งชอบลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยให้ถึง100,000 sub นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บาย